ใครไปสวิสนะ ฉันพูดเลยว่าใช้สวิสพาสเนี่ยคุ้มเวอร์ อ่ะเธอคิดว่าใช้ได้แค่รถไฟใช่ไหม จริง ๆ แล้วเนี่ยรถบัสก็ได้ ลงเรือก็ได้ อันนี้ลดกว่าเข้าพิพิธภัณฑ์ทั่วสวิสฟรีมากกว่า ห้าร้อย แห่ง เป็นไงล่ะอ่ะแล้วเวลาเธอจะซื้อตั๋วรถไฟขึ้นยอดเขาจุงเฟารถไฟสายกลอนอากาศขึ้นแมทเทอร์ฮอร์นไปปิลาตุส ไปทิตลิส ใช้เป็นส่วนลดได้ หรือใครแบบอยากจะล่องเรือชมวิวสวยๆ ของทะเลสาบลูเซิร์นซูริกอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ฟรีอีกเช่นกัน แล้วเธอเลือกได้ด้วยนะ เธอจะเอาชั้นหนึ่งหรือเธอจะเอาชั้นสองเธอจะใช้แบบติดต่อกันหรือแบบ flexible ยืดหยุ่น เราเลือกตามแผนที่เหมาะกับแผนของเราเลย เขามี สาม วัน สี่ วัน หก วัน แปด วัน สิบห้า วัน รอบนี้ฉันใช้แบบ สิบห้า วันเลยเดินทางยาวๆ อะไรไม่ดีเท่าวิวสวยตลอดทางเธอ เวลานั่งรถไฟในสวิสเนี่ย แล้วตรงเวลาเป๊ะ เราง่ายด้วยนะ เวลาเธอจะเช็คตารางตารางรถไฟอะไรต่างๆนานาเธอเข้าไปในแอป เอส บี บี ใส่ชื่อเมืองแล้วก็จุดหมายปลายทางที่เราจะไป แค่นี้มันจะขึ้นมา บางเส้นทางอาจจะไม่มีรถไฟวิ่ง แต่ว่าเธอสามารถใช้ขึ้นรถบัสได้ก็ฟรีอีก แล้วสถานีรถไฟในสวิสเนี่ยนะ พูดเลย ออกแบบมาเพื่อให้คนมาเดินทางท่องเที่ยวได้แบบสะดวกสบาย เขาจะมีเป็นทางลาด ให้เราลากกระเป๋าขึ้นไปที่แพลตฟอร์มไปที่ชานชาลาได้แบบสะดวกสบาย หรือบางคนสะดวกใช้ลิฟต์ก็มีลิฟต์อีก แต่ที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือรถไฟสวิสเนี่ยจะมีเส้นทางเชื่อมทุกหัวเมืองในสวิสเอาไว้ ทำให้เราออกแบบวางแผนการเดินทางได้ง่ายมาก เช่น บินมาถึงซูริก เราจะนั่งรถไฟต่อไปลูเซิร์น ต่อไปอินเทอร์ลาเคน ต่อไปกรีเดนวาลหรือเลาเทอร์บรุนเนนก็สะดวกสบายไปหมดเลยอะ แล้วเวลาไปก็ save ตั๋วไว้ในโทรศัพท์เลย เวลานายตรวจมาตรวจก็ให้เขาสแกน คิว อาร์ แค่นี้เอง สะดวกสบาย อ่ะไปสวิสเที่ยวนี้ลองใช้สวิสพาสดู